สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อหลายคนอาจจะทั้งกลัวทั้งสงสัยนะคะ เรื่องผีนี่แหละค่ะ ความเชื่อเรื่องผีเนี่ยดูเหมือนจะมีอยู่แทบทุกวัฒนธรรมเลยนะคะ วันนี้เราจะลองมาสำรวจเรื่องนี้กันจากหลาย ๆ มุมมองเลย ทั้งจากความเชื่อคำสอนศาสนา หรือแม้แต่คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ โดยอิงจากข้อมูลที่เรามีเพื่อให้เข้าใจปรากฏการณ์นี้มากครับมากขึ้นค่ะ
ครับผม คือแนวคิดเรื่องชีวิตหลังความตายหรือว่าวิญญาณเนี่ยมันอยู่กับมนุษย์มานานมากจริง ๆ ครับ จุดประสงค์วันนี้ก็คงไม่ใช่การมาตัดสินหรอกครับว่าผีมีจริงหรือไม่มีจริง แต่เราอยากจะนำเสนอข้อมูลเอ่อมุมมองที่หลากหลาย เพื่อให้เห็นภาพรวมกว้างขึ้นครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเริ่มที่มุมมองความเชื่อก่อนเลยไหมคะ ในบ้านเรานี่เป็นยังไงบ้างคะเรื่องผี
ครับ ถ้าเอาตามความหมายในบ้านเราเลย ผีตามพจนานุกรมก็คือสิ่งที่เชื่อว่าลึกลับ มองไม่เห็น อาจจะให้คุณให้โทษได้ ซึ่งก็มีหลายแบบมากเลยนะครับ ตั้งแต่ผีดี อย่างผีบ้านผีเรือน นางไม้รุกขเทวดา
ที่คอยคุ้มครองดูแลเรา
ใช่ครับ ไปจนถึงผีที่เอ่อค่อนข้างน่ากลัวอย่างผีปอบ ผีกระสืออะไรพวกนั้น จริง ๆ ความเชื่อดั้งเดิมเรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติต่าง ๆ เนี่ย มันไม่เคยหายไปไหนนะครับ แต่มีการปรับตัว ผสมผสานเข้ากับพิธีกรรมพราหมณ์ แล้วก็หลักธรรมบางอย่างของพุทธศาสนา
อ๋อ ที่เรียกว่าผีพราหมณ์พุทธหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ กลายเป็นความเชื่อแบบที่เราคุ้นเคยกัน ที่มันหยั่งรากในสังคมไทยมานาน แล้วถ้ามองกว้างไปทั่วโลก ก็จะเห็นพิธีกรรมคล้าย ๆ กัน ที่สะท้อนความพยายามจะเอ่อเชื่อมต่อกับคนที่เสียไปแล้ว หรือหาความสบายใจ
อย่างพวกการเซ่นไหว้หรือฝังของใช้ไปกับคนตายอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ หรือแม้แต่ธรรมเนียมเก่าๆ อย่างการถ่ายรูปผู้ตายที่เรียกว่า postmortem photography ก็มีเหมือนกัน
แต่พอมาดูในมุมของพุทธศาสนาอ่าโดยเฉพาะสายเถรวาทนะคะคำสอนจะต่างออกไปเลย คือไม่ได้พูดถึงผีหรือวิญญาณในแบบที่ล่องลอยเป็นตัวตน แบบที่เราเข้าใจกันทั่วไป
อือฮึ
พอคนเราตายจิตสุดท้ายดับ ก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าปฏิสนธิจิต เกิดในภพภูมิใหม่ทันทีเลยค่ะ ไม่ได้มีช่วงที่ล่องลอยอยู่
อ๋อครับ
สิ่งที่บางคนอาจจะบอกว่าเห็น อาจจะเป็นเอ่อสัตว์ในภพภูมิอื่น อย่างเปรตหรืออสุรกายตามความเชื่อทางพุทธมากกว่า
แล้วคำว่าวิญญาณล่ะครับ ที่พูดกันบ่อยๆ ในทางพุทธนี่คืออะไร
คำว่าวิญญาณในหลักขันธ์ห้านะคะ หมายถึงธาตุรู้หรือตัวจิตเอง ไม่ใช่วิญญาณเร่ร่อนแบบในหนังผีค่ะ
อืม น่าสนใจครับ คือมุมมองศาสนาก็ให้คำอธิบายแบบหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราลองหันมาดูทางวิทยาศาสตร์บ้างล่ะครับ เขาก็พยายามหาคำอธิบายเชิงกายภาพเหมือนกันนะสำหรับประสบการณ์ที่คนมักจะเอ่อไปเชื่อมโยงกับผี
อย่างเรื่องฮิตๆเลย ผีอำใช่ไหมคะ อันนี้วิทยาศาสตร์ว่ายังไงคะ
ใช่ครับ ผีอำหรือ sleep paralysis เนี่ย ทางการแพทย์เขาอธิบายว่ามันเป็นภาวะที่เอ่อสมองเราตื่นแล้ว แต่ร่างกายยังไม่ตื่นตาม คือยังอยู่ในช่วงการนอนหลับที่เรียกว่า อาร์ อี เอ็ม sleep กล้ามเนื้อจะคลายตัวสุดๆ
ได้
ครับ พอรู้สึกตัวแต่ขยับไม่ได้แล้ว แล้วบางทีอาจจะมีภาพหลอนหรือหูแว่วจากภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นร่วมด้วย
ก็เลยตีความไปว่าโดนผีอำ
ถูกต้องครับ ไม่ใช่ผีจริง ๆ แต่เป็นนกลไกของร่างกายเราเอง
แสดงว่าไม่ใช่แค่ตอนหลับสิคะ แม้แต่ตอนตื่นตื่นที่บางคนรู้สึกเหมือน มีใครอยู่ใกล้ๆ ทั้งที่ไม่มีใครเลย อันนี้ก็อธิบายได้ด้วยสมองเหมือนกันเหรอคะ
เป็นไปได้สูงครับว่าเกิดจากสมองแปลผลสัญญาณจากประสาทสัมผัสคลาดเคลื่อนไป มีการทดลองที่น่าสนใจนะครับ ในสวิตเซอร์แลนด์ เขาจำลองความรู้สึกนี้ได้เลย
เราคะทำยังไงคะ
เขาให้คนถูกปิดตา แล้วใช้มือบังคับหุ่นยนต์ข้างหน้า ขณะเดียวกันก็มีแขนกลอีกตัวมาแตะหลังตามจังหวะที่เราขยับ แต่พอเขาลองทำให้จังหวะที่แขนกลแตะหลัง มันเหลื่อมเวลาไปนิดเดียว ไม่ตรงกันเป๊ะๆ
ค่ะ
คนที่ถูกทดลองกลับรู้สึกว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง แล้วกำลังแตะตัวเขาอยู่
โห แปลกจัง
ใช่ครับ เพราะสมองสับสนในการรับรู้ตำแหน่งกับการเคลื่อนไหว เลยสร้างความรู้สึกว่ามีตัวตนอื่นขึ้นมาซะเอง
ฟังดูเหมือนสมองเราพยายามหาเหตุผลให้สัญญาณแปลกๆที่เข้ามานะคะ แล้วพวกเห็นภาพได้ยินเสียงแปลกๆที่ชอบบอกว่าเจอผีล่ะคะ อันนั้นเกิดจากอะไรได้บ้าง
ครับ อาการพวกนั้นเรียกว่า hallucination คือเห็นภาพหลอน หูแว่ว หรืออาจจะเป็น illusion คือเห็นภาพผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง สาเหตุก็มีเยอะมากครับ ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างความเหนื่อยล้า ความเครียดจัดๆ หรือภาวะที่สมองขาดออกซิเจนไปชั่วขณะ หรืออาจจะเกี่ยวกับสารเคมีในสมองไม่สมดุล
มีโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
มีครับ มีโรคทางกายบางอย่าง อย่างโรคสมองอักเสบจากภูมิคุ้มกัน ที่เรียกว่า anti เอ็น เอ็ม ดี เอ อันนี้ภูมิคุ้มกันเราเองไปรบกวนสมองทำให้หลอนหรือพฤติกรรมแปลก ๆ ได้ หรือในผู้ป่วยโรคลมชักบางประเภท อาการก็อาจจะดูคล้าย ๆ คนถูกผีเข้าได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
นอกจากตัวเราเองแล้ว ปัจจัยแวดล้อมก็มีส่วนนะครับ อย่างเช่น พวกเครื่องเสียงความถี่ต่ำมาก ๆ หรือ infrasound
หูเราไม่ได้ยินเหรอคะ
หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ อี เอ็ม เอฟ ก็อาจจะส่งผลต่อสมองส่วนที่เกี่ยวกับการรับรู้ได้เหมือนกัน
แม้กระทั่งการเล่นผีถ้วยแก้ว อันนี้ก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ด้วยเหรอคะ
มีครับ อธิบายด้วยปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ideomotor effect
ไอ ดี โอ อะไรนะคะ
ideomotor effect ครับ คือการที่กล้ามเนื้อเราเนี่ย มันขยับไปเองเล็กๆ น้อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว มันเป็นไปตามความคิด หรือความคาดหวังในจิตใต้สำนึกของผู้เล่นเองนั่นแหละครับทำให้ดูเหมือนแก้วมันเคลื่อนที่ได้เอง
อ๋อ ไม่ใช่เพราะวิญญาณมาตอบ
ครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือแบบนั้น แล้วถ้ามองในภาพใหญ่ทางฟิสิกส์เลยนะ กฎข้อแรกของเทอร์โมไดนามิกส์หรือกฎทรงพลังงานเนี่ย ก็บอกว่าพลังงานมันไม่หายไปไหน แต่มันเปลี่ยนรูปได้
พลังงานในร่างกายเราพอเราตายไป มันก็เปลี่ยนรูปกลับคืนสู่สิ่งแวดล้อมไปตามธรรมชาติ ไม่ได้คงสภาพเป็นพลังงานรูปแบบวิญญาณลอยไปลอยมาอะไรแบบนั้นครับ
ฟังดูแล้ววิทยาศาสตร์ก็พยายามหาคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลให้กับประสบการณ์เหนือธรรมชาติเหล่านี้เยอะเลยนะคะ โดยเน้นไปที่กลไกการทำงานของสมอง การตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก แต่แน่นอนค่ะว่าความเชื่อส่วนบุคคลหรือประสบการณ์ตรงของแต่ละคน มันก็ยังเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็มีอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิดของเรามากๆเลย สรุปแล้วการคุยของเราวันนี้ก็พาไปดูเรื่องผีจากหลายมิติเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ความเชื่อหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ฝังรากลึก มุมมองทางพุทธศาสนาที่อธิบายเรื่องภพภูมิการเกิดใหม่ ไปจนถึงคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ชี้ไปที่สมอง จิตวิทยา แล้วก็สิ่งแวดล้อม
ใช่ครับ คือถึงแม้มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ดูสมเหตุสมผลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับหลายๆ ปรากฏการณ์ แต่เรื่องผีก็ยังคงเป็นประเด็นที่ซับซ้อนอยู่ดี มันเกี่ยวกับศรัทธา อารมณ์ ความรู้สึกของคนเราอย่างลึกซึ้ง
ค่ะ การเปิดรับข้อมูลหลาย ๆ ด้าน แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการตีความก็เลยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ที่ซับซ้อนมากๆ เกี่ยวกับผีและวิญญาณขึ้นมา
ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดจากความกลัวอย่างเดียว
อาจจะใช่ครับ อาจจะเพื่อรักษาความผูกพันกับบรรพบุรุษ เพื่อหาความหมายให้กับการมีอยู่หรือการจากไป บางทีคำถามที่สำคัญกว่า ผีมีจริงไหม อาจจะเป็นคำถามที่ว่าทำไมแนวคิดเรื่องผีถึงยังอยู่คู่กับสังคมมนุษย์อย่างเหนียวแน่นขนาดนี้
แล้วความเชื่อเหล่านี้มันสะท้อนธรรมชาติอะไรในตัวเรากันแน่ อืม เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ